นะครับ โอ้ยปลาปลากระแยงก็มี หลายปลาอยู่ครับนี่ กำลังพอดีทอดเลย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับผม อยู่กับผมในซ่องต้อมเต๋อครับ มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้พาพี่น้องมากินหยังนะครับเด้อมื้อนี้พามาเบิ่งน้ำครับผมน้ำขึ้น ฝนตกตั้งแต่มื้อวาน เนาะครับเนาะแต่มื้อวานยังมื้อแลงของวันเสาร์ครับมื้อนี้วันอาทิตย์ มื้อกำลังเช้ามื้อเช้านี่ครับผมไปขายของก็ไปขายของแบบฝนตกเลยครับ มาพี่น้องพามาเบิ่งครับผมนี่ น้ำขึ้นแบบคักเลยครับผมนี่ นี่พี่น้องโอ้พี่ครับผม เป็นคลองอยู่หลังบ้านครับ โอ้เขาเขาเจ้ามาใส่อันนี้เลยพี่น้องใส่เขาเอิ่นใส่หยังเนาะ เขาเรียกอะไรนะเอง
ส่งอีโลก
เออใส่อีใส่อีโตงครับผมนี่ครับ เขาเขาเขาสิกันกันไว้เบิดเลยครับนี่ มีแค่น้ำที่ไหลผ่านได้แต่ว่าปลา ปลาสิมาเข้าหมองนี้ครับ ปลาเข้าหมองนี้หมองเดียวพี่น้องเห็นเห็นบ่ สิมีคายเห็นบ่ครับ เดี๋ยวเราไปไปไปลองยามมึงของเขาเจ้าเบิ่ง
ของแต่เสียงเนี่ยไม่ของใครหรอก
นี่ มา กับแม่บ้านพาเด็กน้อยมาเล่นน้ำครับนี่
เมื่อวานแต่เสียงไม่ได้ของกันเลย
เดี๋ยวพาพี่น้องลงมาเบิ่งข้างล่างครับโอ้ น้ำขึ้นแบบสุดเลย พี่ครับผม โอ้พี่พี่น้องขึ้นฮอดพี่แล้ว ฝนตกแห้งขนาดครับเมื่อคืนนี่ มื้อเช้าแห้งๆแบบสุดยอดเลย อุ้ย เลิกแน่เลยเดี๋ยวผมพาพี่น้องลงไปเบิ่ง นี่ นี่ครับผมเขาใส่ไว้นี่มันจะเป็นจังซี่ โอ้น้ำแห้ง น้ำแห้งพี่น้องน้ำแห้งอยู่ นี่นี่จะเป็นจะเป็นแบบนี้จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาเบิ่ง นี่ครับอู้มีมีอู้ปลา ปลาแบบไรพี่น้อง มีปลามีปลา เดี๋ยวเดี๋ยวโยกให้พี่น้องมึงก่อน นี่พี่น้องเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับ ปลาโอ้ ปลาขาวปลานี่ครับ นี่ เห็นป่ะพี่น้องนี่ โอ้ มีปลาแล้วครับ <laughs> แต่ว่า เบิ่งได้ได้แค่เบิ่งนะครับเนาะบ่แม่นของเฮาครับ <laughs> พาพาพี่น้องมาชมมาซื้อ บ่แม่นของเฮาบ่แม่นของเฮาเฮาบ่เอาครับผม นี่ครับเขาสิติดไว้แบบนี้ นี่พี่น้อง มันสิมีอยู่สี่ช่องครับผมเขาสิปิดไว้เบิดเลย นี่ครับ อันนี้ก็ปิด นี่ซ่องซ่องซ่องสุดท้ายกับปิดครับ คือแบบ มันมันสิออกมาได้ฟังฟังฟังเดียว ปลาก็เลยเข้ามาโอ้ลงมาแล้วลงมาแล้ว <laughs> ไข่ตุ๋นมาหาพ่อมาลูกปะ เอาเอามาแล้วมาแล้ว <laughs> เอาเอา มองมองนี้มันสิเป็นพักหินเนาะครับเนาะสิสิบ่ค่อยเลิกแต่ว่าถ้าถ้าทัดจากนี้ไปนี่ นิดนิดนึงนี่สิสิเลิกได้แล้วครับเด้อนี่เลิกเลย สิเลิกเลยครับมองนี้ นี่พี่น้อง แถวนี้เขาเอิ้นเพิ่นเอิ้นอีตงครับใส่อีตงเนาะ แสดงว่าเขาต้องมายามไปแล้วรอบหนึ่ง นี่พี่น้องเห็นบ่ครับโอ้ยปลาปลากระแยงก็มี หลายปลาอยู่ครับนี่ กำลังพอดีทอดเลย <laughs> กำลังกำกำลังกำลังพอดีทอดเลยแต่บ่แม่นของเฮาเนาะครับเนาะ อุ้ยฝนแห้งครับโอ้เห็นบ่บ่ตกล่ะ ตกตกตกมองเลิกล่ะ บรรยากาศหลังฝนตกครับผม สุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งอีกหม่องหนึงก่อนครับมันสิเป็น เป็นผักเป็นหม่องเขากักน้ำไว้ครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำกัน อีกหม่องหนึงครับผม โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำพร้อมการก่อสร้างเสริมระบบนิเวศนี่ครับผม ตำบลเชียงทองครับผม จังหวัดตากเข้าครับนี่ นี่พี่น้องโอ้ โห งามต้นน่ากลัวมากเลยไปลงไป ลงไปเร็วลงไปลูกลงไป <laughs> อู้น้ำแบบแห้งครับผม น้ำป่าไหลหลาก น่ากลัวมากเลย สีขุ่นเลย ยอด จาก จากที่บ่มีน้ำครับตกขึ้นเดียวรู้เรื่องเลยครับผม สุดยอด บรรยากาศ
วันตรงนี้นะ
ยอดเลยครับ
โอนไม่ลง
<laughs> สิลงสิลงอย่างเดียวเลยนี่ <laughs>
อ่ะ ใครมาเสียบมัน
ก็ตั้งนานแล้วเขาก็ยังพูดอยู่ว่ามีคนมาเสียบมันไว้ นี่เสียบเสียบมันกลางน้ำพี่น้อง เห็นไหมครับ เสียบมันกลางน้ำ
งามดีได้หรอ ดินใหม่เนาะ
บรรยากาศ นี่ครับ
เป็นดูสวยเลย
ถือฝนมางามขนาดเลยครับ
ไหนพี่ว่ามัน
บรรยากาศฟ้าหลังฝนบ้านเฮาครับผม บรรยากาศดีๆพาพี่น้องมาชมบรรยากาศเนาะมื้อนี้เนาะบ่ได้พามากิน กินหลายก็บ่ดีพี่น้องเอ้ยอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น เบาแน่ช่วงนี้ โอ้ยบรรยากาศที่น้ำขังเต็มเบิดเลยครับ เห็นบ่พี่น้อง น้ำขังเต็มเบิดเลย
ทำไม่ถึงนู่นเลยเด้
ฝนดี ทำไปสุดนู่นเลย
ถึงนู่นมันเป็นที่พี่เล่เด้
เล่าไปจักเห็ด
แต่ตรงเนี้ยใครมาทำ
จักแล้ว โอเคครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับเนาะ สิกลับบ้านแล้วพาพี่น้องมาชมบรรยากาศเขียวๆนำกันครับมื้อนี้ ขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ